สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกไม้วาเลนไทน์กันจ้ะ ลูกซื้อมาให้วันวาเลนไทน์แต่ว่ามันยังไม่บานจ้ะ สวยเนาะ มีหลายดอกอยู่แต่ว่าใบดกดกพี่น้องดู <laughs> สวยเนาะ ว่าใบดกดก มีดอกอยู่ สี่ห้าดอก ยังไม่บานเลย <laughs> ถ่ายย้อนแสงมันไม่ค่อยชัดเนาะ แล้วเขาก็ซื้อดอกนี้มาให้ด้วยจ้ะ ดอกดารารัตน์จ้ะ นี่ มันยังไม่บาน เดี๋ยวบานเราจะพาดูอีกรอบจ้ะ โอ้ยรอยเขาขโมยไปหัวหนึ่ง เออ เออ แล้วเขาขายลดราคาหรือเปล่านี่ ดอกนี่ มันจะเป็น มันจะบานช่วง ช่วง เออ ช่วงอีสเตอร์จ้ะ เนาะ เนี่ย ข้างนอกก็มีจ้ะนู่น ดอกทิวลิปด้วยเนาะกำลังบาน เอ้ยกำลังบานกำลังเป็น เอ่อ ใบรัดขึ้นมาจ้ะ เต็มเลยเนาะ เห็นไหมในสวนเต็มเลยจ้ะ ดอกโคคัส ดอกไม้หลังหิมะก็มีอยู่จ้ะ ดอกหิมะเพิ่งละลายเนาะสองสามวันแหละ ละลายได้สองสามวันแหละจ้ะ วันนี้ละลายเกลี้ยงเลย <laughs> มีอยู่จ้ะดอกมันขึ้นกระลกกระลอยอยู่เนาะ น้อยๆนะ ดอกไอ้ ไอ้นั่นหิมะก็ขึ้นแล้วนู่น ดอกไอ้หยาดหิมะเนาะ เดี๋ยวจะพาดูวันหลังจ้ะมันไม่สวย <laughs> ดอกไอ้ไฮยาซินก็กำลังจะหมดแล้วจ้ะนี่ที่ ที่ดอกน้อยมันแซมขึ้นมาเนาะก็เลยยังเหลือจ้ะ หอมอยู่จ้ะ นี่ดอกใหญ่ก็เริ่มเหี่ยวแล้วจ้ะเนาะนี่ดอกพี่มูราจ้ะพี่มูรามาว่านให้ดูแล้วเนาะเขาซื้อมาให้ต้นหนึ่ง <laughs> มีหลายสีสวยอยู่พี่น้องแต่ว่าต้นนี้ใบมันซ่อนไอ้ดอกกลีบมันซ่อนสวยเนาะนี่บางนั่นมันบางต้นมันจะเอ่อดอกมันจะไม่ซ่อนจ้ะแต่ว่ามันสวยมากจะมีหลายแบบหลายสี สวยจ้ะ เนาะ <laughs> ดอกคริสต์มาสยังอยู่จ้ะ เนาะ จ้า เอาดอกไม้มาให้ดูนิดหนึ่ง <laughs> เพราะเพราะว่าเผื่ออยากใครอยากซื้อดอกไม้วางหน้าต่างช่วงนี้จะมีพวกนี้เลยจ้ะเนาะ เนาะ ดอกไอ้ กล้วยไม้ก่อนอยู่นานแล้วจ้ะแต่ฉันไม่ชอบมันที่มัน ก้านมันยาวนี่นะแล้วมันก็จะ ดูดน้ำขึ้นไปไม่ถึงดอกแล้วดอกตรงปลายก็จะไม่ ไม่ได้ดูดอกสวยเนาะ จ้า หาซื้อมาวางหน้าต่างจ้ะช่วงนี้มีขายดอกไม้พวกนี้เนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า